ปูนไหนปูนไหน
แข่งมาดิ
เอาแล้วพี่มีเมา
อะไรกูมา
คุย
มีแก๊งเหรอ
ไปเอาตัวคนนั้นมาไม่งั้นมึงซวยเอง
ไอ้แค่จุดมันนานจังอ่ะ
แปลกๆว่ะ
รูปนี้เลยไม่ใช่เหรอ
ดูตึกปูนในเมือง
กูเจอกูเจอกูเจอ
ไหนอยู่ไหน
ไอ้ท่าเรือล่างท่า
โอเคโอเค
อะไรต่อเอ้าเราอยู่ท่าเรือล่างแล้วใช่เหรอวะ
ไม่บอกว่าอยู่ท่าเรือล่างเนี่ยตรงไหนตรงไหน
W V X R ใช่ไหมป้ายทะเบียนรถเรา
เออ
ท่าเรือล่างท่าเรือล่าง
ตรงไหนตรงไหน
มันมีคนปะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเบนซ์เบนซ์นี่ปะ
เออเนี่ยขวามือเนี่ยข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือ
ใช่มันเอาขโมยไปจบปูนเลยเฮียเนี่ยรถมันอ่ะรถเอ
มาดีไหมท่าเรือล่างได้พี่จบเออเนี่ยข้างหน้ามึงเนี่ย
ปูนไหนปูนไหน
ท่าเรือล่างท่าเรือ
เอามาดิ
ขึ้นรถไหมฮะเอาไว้คนหนึ่ง
เอาแล้วออกก่อนเอาแล้วออกก่อน
กูแทงมาดิแทงมาดิ
เอาแล้วพี่มีเมา
อะไรกูมากูมาดิมามา
เอาขับเองออดี้
เอานี่ไปดิ
ล็อกล็อกล็อกมามาล็อกแหวง
พี่พี่ขึ้นมาคันนี้นะพี่
โอเคเว้ยเอาเขารถมาจบ
เช็คในตัวมันดิโคเช็คเช็คในตัวมันดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
โคเช็คในตัวมันดิมีอะไรบ้าง
เอาไปแลนด์ดิ
ไปแลนด์ไปแลนด์
ชนทำไมเนี่ยโอ้
รถมันอ่ะเป็นรถ เอ็ก เอ ไว้พี่ไอ้ขาวๆม่วงๆอ่ะผมเห็นอยู่
เงิน
จอดรถข้างผมเลย
รอเลยแล้วกัน
เอาหมดเลยเอามาหมดเลย
ข้าวสองกล่อง
ไอ้ตัวเหี้ยปนได้ปนหมดเลย
น่าจะมา
เดี๋ยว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 
มีแก๊งบ้างมีแก๊งบ้าง
ไม่มีประชาชน
สดชิบหายเลย
โทรศัพท์ตัวมาด้วย
ไม่เอาเบนซ์ จี ที โอ กูสาคลอดลูกไว้
จบจบแล้วใช่ไหม
ขออนุญาตปล้นแม่งหมดตัวเฮียกูเสียเวลาหลุดปูนกู
ประชาชนเหรอ
แม่งมามาจบปูนแล้วมันก็จอดนิ่งเลยนะ
มันเออไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนมัน
เห็นรถคันนี้มี
เพลงนี้ก็ไม่ใช้
มึงเห็นรถคันนี้มีทั่วเมืองหรือว่าคันนี้เนี่ย หารถเดียวหรอ
ห้ามพาวนะจ๊ะ จะได้เบอร์น้ำบอกนะมึงพิมพ์ไปดิหนึ่งสามหกเก้าพี่มา ใครนะผู้หญิง
อะไรนะ
พี่เบอร์ให้เขาดิหนึ่งสามหกเก้า
อ๋อชื่อนี้นะ ลูกลุงบอกไว้ว่าลูกใน เอ ที เค ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง ใช่ใช่
มีขายยากระทืบคนเล่น
อ่ะช่วยมันดิ
ศพศพมันอยู่กับใครอะ
อิสมีป้าป้า
ปนแล้วหมึกปนแล้วไม่มีไม่มีไม่มีแกปนแล้ว
ผมปล้นมาแล้ว
คนไม่แล้วเหรอพี่
ด้วย
ไอไอเชี่ยนี่เหรอไอสัตว์คุยนี่เหรอ
มีแก๊งเหรอ
ไม่มีไม่มี
มีอาวุธไหมพี่หมึก
ห้ามพาว
ไม่มี
ห้ามพาวนะจ้าไหมล่ะมึง
ห้ามพาวเหรอมึงไอ้ได้ขี้อ่ะ
มาคนนี้มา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 คุยดิ
ไม่ถึงสองนาทีโดนจับ
รถพวกกูไอ้คุย
นี่ดูเหมือนแบบไม่ค่อยอ่านไลน์กลุ่ม
รถมันเยอะนะ เดี๋ยวพี่ฟังนะรถมันเยอะนะ เดี๋ยวเราให้มันเบิกรถมาเผื่อมีธงมีแท็กมีอะไรก็เอาเอามันให้เราเลยรถมีสี่
ไม่มีใช้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชายมันมีคนเอารถพี่ชายมาแล้วมันถามแล้วมันก็หนีไปไหนไม่รู้มันบอกว่าเอารถคันนี้ไปใช้เลย
อืมไปเอาตัวคนนั้นมาไม่งั้นมึงซวยเอง
โอ้โหผมจะไปหาที่ไหนพี่ชาย
ไอ้เบิกรถมาที่ทุกคันที่มีอ่ะเห็นกุญแจรถมีเต็มเลยเบิกรถมา
อ๋อผมเหรอครับมันมีแต่รถเก็บของอะครับ
อ่ะเบิกมาเลย
ผมเบิกมาให้ดูครับ
ห้าโลก็ล้านนึงนะพี่
ถือปืนมาด้วยการมันหนีถือปืนมาด้วย
หนีไปนี่
เบิกรถปุ๊บปุ๊บไปเลยเนาะ
แม่งเบิกมาคันแรกกูก็แม่งหมดความจะ
ไป
โอ้โห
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 มึงเก็บเลยมึงเก็บเลยมึงเก็บไปเลย
พี่มีคันนึงมีคันนึง
อย่าอย่าไปออกเขาเดี๋ยวมึงเก็บเลย ไอ้เหี้ยปล่อยปล่อยปล่อยจับเด็กต่อเลย
โว้ย
ครับ
แค่นี้เหรอ
คันนึงอ่ะมีคันไหมเหรอ
กูไม่ต่างอะไรจากคันนี้หรอกดูทรงละ
ไปพี่เพื่อไงอีกคันนึงรถอะไรครับอีกคันนึง
น่าจะ เอ็กซ์ เอ ป่ะ
บ้านเขานะครอบครัวเขาน่าจะครอบครัวใหญ่
อีกคันนึงรถผู้เล่นใหม่ครับ
อ่ะลองเบิกมาก่อนลองเบิกมาก่อน
ระเบิด
เออเจ้าพ่อสวัสดีครับพี่เวอร์
บอกต้องไปพาปะเอาไง
อ่ะเอางี้พวกมึงเอาตัดสินใจเลยกับกับบุคคลคนเนี้ยมึงตัดสินใจเลยไหนอ่ะไปไหนแล้ววะ
มันมันขโมยรถ
ใช่ปะเอาจริงๆว่ามึงปล่อยปล่อยมันเถอะ
เออใช่รอรอ
ไม่ใช่มันหรอกเอาจริงว่าไม่ใช่มันหรอก
ไม่ทำทำดีกว่าแต่งตัวยังไงอะไรแบบเนี้ยเผื่อเราแบบเจอ
เออเออ
ลองดูลองดู
อ่ามานี่หน่อยครับมานี่หน่อย
ให้
อ่าคุณพอจำรูปรูปร่างคนนั้นได้ไหมถ้าเกิดไม่ใช่คุณจริง
ๆเออปลาแป๊บนึง
อ๋อผมผมถ้าจะผมเจอเดี๋ยวผมจะทักไปบอกพี่ครับ
ไม่ไม่ผมบอกบอกบอกรูปร่าง
ผมผมผมขออย่างหนึ่งได้ไหมพี่
เออแต่งตัวสีอะไรใส่ผมอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า เขาใส่ฮู้ดสีเทาครับกางเกงออกสีดำครับ
แก๊งไหมชุดแก๊งไหม
เออไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ครับ ผมผมผมไม่รู้ว่าเขามีแก๊งหรือไม่มีอะครับเขาเขาบอกเขาเอารถมาแล้วเขาก็มาทิ้งให้ แล้วผมถามว่ามันใช้ได้เหรอพี่ชายเขาบอกเอาไปเลยเอาไปเลยครับ
อืม
แล้วเขาก็ไปไหนไม่รู้หรือเขาตอมอไปแล้วก็ไม่รู้ครับพี่ชาย
แล้วอันเนี้ยคือรู้หรือเปล่าครับว่าคันเนี้ยคุณสำหรับตัวคุณเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่าเป็นรถประมูล
โอ้ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ครับพี่ชายผมไม่รู้เพิ่งมาเล่นคือบัตรหมดอายุเอ้ยบัตรผู้เล่นใหม่เพิ่งหมดไปสองวันนี้เองครับ
อืม
โบยังเอา
แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ อันเนี้ยคือรถประมูล แล้วคุณมานั่งบนรถด้วย
อ๋อ
มันไม่ผิดหรอกพี่ที่พวกผมจะ
ขอขอโทษด้วยครับ
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างคือ คุณดันไปเชื่อโจรฝั่งนั้นที่ขโมยรถผมไป แต่ทีเนี้ยพวกผมไปเจอแล้วเห็นคุณนั่งอยู่
ใช่ใช่ครับ
ในสายตาพวกผมอ่ะใช่อ่ะเอาเอาเอาอย่างงี้ทีเนี้ยพวกผม เอ่อจะพูดไงดีอ่ะคุณคุณคิดว่า อันเนี้ยคุณผิดปะที่คุณ
ผิดครับผิดครับ
เอางี้ครับไปทำฐานไหมผมหน่อยครับ
อืมอยากได้ถ่าน
ถ่านถ่านคืออะไรครับ
ซื้อต่อนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอฟรี
ใช่ครับไปทำให้หน่อยเอาไม้ครับ
ซื้อต่อครับซื้อต่อ
เอาไม้
ส่วนใหญ่
แล้วก็ไปโพ
ส่วนใหญ่ผมไปจกไปจกปูนนะครับ
อืมนะครับไปทำฐาน
คงต้องเปลี่ยนคงต้องเปลี่ยนทั้งสองวันอ่ะไม่งั้นก็มีปัญหาพวกผมทั้งหมดเนี่ยแหละ
เออเอาเอาเอางี้ดีกว่าจะจะให้พวกผมรับซื้อหรือว่าจะให้ทำให้ฟรีครับ
ไปทำถ่านมันต้องไปทำอะไรก่อนนะครับ ผมไม่มีรถไป
ตัดไม้ครับตัดไม้
ตัดไม้
แล้วก็มี stone slab ครับ
slab
มันต้องใช้
เอางี้ stone slab เดี๋ยวผมให้ก็ได้
เออ stone slab ให้เข้าไปก็ได้เยอะจัดเลย
เอางี้ไปตัดไม้ไหมพวกผมพอครับ
ใช่
อ๋อ
ตัดไม้มา
ได้ได้ได้แล้วไปตัดไม้แล้วก็ไปโพให้ใช่ไหมครับ
ไม่ครับตัดไม้
เท่าไหร่บอกจำนวน
แล้วก็โพไม้
อ๋อสองร้อยพอไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้ไปโพมาให้ด้วย
ขอพันหนึ่งได้ปะ
พันหนึ่ง
ซื้อต่อนะซื้อต่อไม่ได้ขอฟรี
แต่ผม ผมผมไม่ผมไม่ผมไม่มีรถเก็บอะครับพี่ชาย
พี่หมึกพี่หมึก
อืม
โอเค
ว่า
ได้นะคิดแผน
ไม่มีรถเก็บ
ตู้ไหนจะเลยไม่เคยฟาร์มอ่ะไม่รู้ไง
ได้ใครมีร้อยร้อยสองร้อยไม่ไม่ใช่
มันมีตู้
ร้อยมีร้อยโลไหมครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มมาให้
เอาเท่าที่คุณทำได้สองร้อยก็สองร้อยตามมาแล้วคุณ
โอเคครับผม เดี๋ยวไปฟาร์มให้ครับ
กระเป๋าอะไร
นี่ครับ
เมื่อที่ตัดไม้มาดิ
เจ็ดแปดห้าครับ
โทรศัพท์คุณมาดิกาลิน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ผมชื่ออดัมครับ
อดัมสมิธเหรอ
ครับ
สมิธจริงเหรอ
ครับครับ
ไอ้มึงครับอย่างเดียวเลยอดัมสมิธจริงไหมนี่
มึงรู้ความไหมเนี่ย
ขอข้าวหนึ่งกล่องแล้วกัน
ทรงแบบว่าขยันจัดเลยนะ ขยันไหมครับ
เอ่อก็ฟาร์มจกปูนทุกวันครับ
วันละกี่ถุง
ไม่งั้นอ่ะเอง
วันละร้อยห้าสิบถุงขึ้นครับ
เอง เองเองเอาตังค์ที่เองหาน่ะไปรับปูน
รถโล
เออ
ไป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 รับนี่มาไปรับไม้มา
ไม่แล้วแล้วเราจกจกปูนกับรถคันไหนครับเนี่ย
เออขนาดจกอ่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ผมจะเช่าแท็กครับ
อ๋อเช่าในทวิตเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่เช่ารายวันนะครับ
เอางี้ไปรับไม้มาให้หน่อยครับ
เออเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปจัดให้ก็ได้ครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมีใครเห็นเขาขายอะครับ
มีมีมีมันมีคนขายครับผมโพสรับดู
อ๋ออ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวผม
ถ่ายบัตรไว้ยังโก้
ลองลองลองจุดทวิตให้ผมหน่อยได้ปะแบบเร็วๆเลย
ขอขอดูบัตรมาหน่อยดิฟิล
สอง
ถ่ายบัตรมาหน่อยนะ
จุดเลยครับจุดเลยจุดเลย
สี่
จุดเลย
ห้าหก
ไอ้แค่จุดมันนานจังอ่ะ
นานไปเปล่า
นานไปปะ
กูทำให้ดูอ่ะกูจุดให้ดูหนึ่งสองสามสี่
นี่ปะ
ครับครับ
ไหนอ่ะ
เขาว่าแย่แล้วไม่ได้จุดทีกูคนจุดไปที่บวกลบบวกอ่ะ
อ๋อจุดในทวิตเหรออ่าลองจุดในทวิต
ไม่ใช่ละ
มันนานเกินแค่จุดแค่แป๊บเดียวนะทำไมมันนานจังอ่ะ
กำลังกำลังโพสรับไม้อยู่ครับ
ผมให้จุด
สวัสดีครับ
เฮ้ยฮัลโหลครับไอ้จุดครับไอ้จุดครับ
ครับ ครับ
เห็นพี่หยินพี่หยางไหมครับ เอ้ยพี่หยินหยาง
มันมันนานเกินไปอ่ะจุดอ่ะ
เมฆเหรอเอ้ย
ดำอะไรของมัน
เอาแล้วทำไมไม่ใส่ชุดแก๊ง
กูเขียนแป๊บเดียวแหละถ้าอย่างเงี้ยจริงๆกูเขียนแป๊บเดียวเลย
ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยแปลกๆว่ะ
รูปนี้เลยไม่ใช่เหรอ
กูเขียนแป๊บเดียวแหละจริงๆ
ไหนไหนเดี๋ยวกูดูรูป
ได้รูปเดียวกันเลย
ใช่รูปนี้ปะรูปนี้
เป็นไงล่ะมึงไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว
รูปเดียวมึงเอารถไหนจกวะ
กูบอกแล้ว
ห้ามเผานะจ้าหรอมึงไอ้คุยสัตว์เสแสร้งนะมึงไอ้เด็กเหี้ยคุย
กูบอกแล้วเต้
ไม่ต้อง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 
โอ้โหเหรอเดี๋ยวฟังนะพี่เดี๋ยวเอามันไปจับไปใส่คุกอ่ะแล้วก็เอามันไปวนลูปคุกแหกคุกเรื่อยๆอ่ะ
ไปมึงเอาของคืนมาปะ
ไอ้เหี้ยแค่แค่จุดแค่จุดทวิตโคตรนาน
ไม่เอาแล้วมึงเอาให้มันเอาให้มันเงินติดลบไปเลย
พี่ฟังนะเดี๋ยว
ยัดยาเลยยัดยา
เอาเอายาเอาอะไรไปแล้วก็แหกคุก
ใช่
ทุกอย่างเลยมาเร็วเร็ว
ยัดยา ยัดยา
เร็วล่าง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 ยัด
ไม่ต้องแปดหมื่นไม่ต้องเงินแดงเก็บไว้
เร็วล่างเลยครับ
ป้าไม่ต้องเงินแดงหรอก
เอาอะไรอ่ะ
ยัดแคปยัดอะไรให้มันเลย
ส่งสภาไปเลยประชาชนหาเรื่องสภาไม่ได้อยู่แล้วหาเรื่องแกไม่ได้อยู่แล้ว
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ้ยฟังดิเดี๋ยวผมไปจกแคปไหมแล้วก็เอาแคปให้มันแล้วก็ไปส่งตำรวจเอาปะไป
ไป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 จบครับจบครับจบครับ
สรุปได้แคปซี
โลโลโล
มาเอาแคปบีอ่ะแคปบีอ่ะบีบีอ่ะยัดให้มันเลยแคปบีอ่ะ
แค่ไปใกล้ที่มีสี
ยังไม่จบแคปเลยแม่บอก
ป่ะป่ะ
จกแคปจกแคปจกแคปไปแล้วก็เก็บของให้มัน
มาขึ้นมาขึ้นมาเก้าอี้ขึ้นมา
นี่จกแคปนี่จกแคปนี่ไปจกแคป
โอ้ชนอีกแล้วข่วยเอ้ย
แม่ว่าจะใช้
มาจัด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 
ขึ้นมาขอคนนึง
คิดแผนอย่างเดียวไอสัตว์ไอสัตว์ไอเหี้ยนี่ที่ปล้นเนี่ยว่ะแม่งแผนกูพังหมดไอ้เหี้ย
หมดเลยหมดเลยเซ็นเลยโอ้เกือบนิดเดียวโอ้ข่วยมากลับมาเลยมากลับมาเลย
ขากลับขากลับไปละ
โดนนะเมื่อกี้ถ้าผมถ้าเดินนะผมโดนผมนะผมบอกเลย
ถ้าพี่ชนตูดพี่คือพี่แซง
ไม่พี่จะคนละเลนไปเลยเนี่ย
มาได้แคมบี
คนละเลนโอเคไหม
ขอได้แคปบีเยอะๆด้วยพวกมึงอ่ะขอได้แคปบีเยอะๆนะ เนียนนะไอ้สัตว์
จบดิมึงจบดิ แม่งโคตรเหลี่ยม
แล้วศพอยู่ไหน
เกินนู่นนู่น
เดี๋ยวไปจุดนึงเดี๋ยวไปจุดนึงเดี๋ยวไปจุดนึง
แล้วก็ยัดยัดใส่มันที่แลนนะ
แม่งแม่งไอ้เหี้ยพวก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกิฟกิฟไปคนหนึ่งอ่ะแล้วยัดเรื่อยๆเลย
ไม่กิฟให้ผมเลยกิฟ
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังไม่ฟังนะเราสายใจดีกลับมาแล้ว
พี่พี่พี่โบพี่
อะไรวะเรื่องเรื่องอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจคิดว่า
เหลี่ยมไว้เนี่ย
ตอแหล
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเคสปล้นเดี๋ยวเคสปล้นไปยัดที่แลน
แม่งเหลี่ยมจัด
ครับสวัสดีครับเจอกันนะบอกบอกมีดไปบอกมีด
ตีหน้าเต้าเล่าความเท็จเฉย
ไอ้เหี้ยแก่เรื่องปากตอแหลไอ้สัตว์เด็กเหี้ย
มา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 ไปจุดนึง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 
ไปจุด
ไปจุดก่อนอีกจุดก่อนอีกจุดก่อน โดนตัวยาวไอ้เหี้ย
มึงเหลี่ยมเหรอมึงเหลี่ยมเหรอ อีกไหม
แก่มึงตอแหลไอ้สัตว์
มันเหลี่ยมอะไร
ไอ้เหี้ย
แหลใส่เด็กเหี้ย
กูสาคิดแผนอย่างดีไอ้สัตว์เอ้ยตีนสรุปเป็นมัน
เหลี่ยมอะไรโบ
เหลี่ยมจัดเลยมันบอกมันไม่ได้มันไม่ได้ขโมย บอกมีคนให้มา
คนที่อันนี้นะ
ใช่เหรอ
คิดดิมันคิดดิมันคิดนานดิ
หนึ่ง
พี่พี่ฟังนะ
สองสาม
ซ้ำอะไรอ่ะยังไม่ได้เสร็จ
มันยอมรับเหรอ
พอพี่แหกคุกเสร็จปุ๊บพี่ก็เอามายัดกับยัดกับยัดต่อยัดต่อเลยอ่ะ ถ้าแบบพี่
ติดนะมันติด
ยาวๆน้องยาวๆอย่างพี่ยาวๆฟังก่อน
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเฉย
ยัดแคปแล้วพอมันมันก็โดนแหกคุกแหกคุกแหกคุกเรื่อยๆพี่
เออใกล้ติดบินสักล้านหนึ่งเฟลโลเพจบ
ต้องหาเหือเขาทำ
เถื่อนจัดเราไม่โคตรเถื่อนอ่ะ
มึงมึงฟังกูนะกูจะเอามึงติดลบเป็นล้านไอ้แก่เด็กเชี่ย
กะลีเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กะลีเลขอะไรอะกะลีบอกถามถามมันเลขอะไรอะ
เออลืม
แปดหกเก้าหรือแปดเก้าเจ็ด
ปนปนแล้วจับยัดเลยพี่
ปนยัดเอาให้พี่ฟา
คนยัดได้เดี๋ยวกูเอง
ใช่เดี๋ยวเก็บให้หมดเลย
เจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดห้า
อ่าเจ็ดแปดห้าอ่า กินไปเลยเจ็ดแปดห้าครับ
เจอแลนเจอแลนเจอแลน
กินไปแล้ว
เจ็ดแปดห้าครับกินไปเลย กินไปเลย
แม่งแม่งแม่ง
ผมได้ซีว่ะ
ไอโฟนฟังฟังพี่นะวันนี้เราเราเจอแต่แบบคน
ได้สีต้องให้ไหมเนี่ยได้สีต้องให้ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องต้องเอาเอาบีบีดีพอบีดีพอเจ็ดแปดห้าครับเจ็ดแปดห้า
แม่งแม่งกูเจอเลยสังสังคมสไปเดอร์แมนวันเนี้ย
เอาแม่งให้เต็ม
พี่พี่พี่กาย
พี่โบต้องเอาปูนมาด้วยพี่
เลขอะไรจะให้แคป
แคปซี
เจ็ดแปดห้าเจ็ด
มึงเลขอะไรอ่ะมึงแคปอะไรอ่ะ
แคปดีแคปดีสองเลย แคปดีสองเลยเพื่อน
มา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 เจ็ดแปดห้าเพื่อนกินมาเลย
กินมาเลย
ไปไปไปอย่าลืมนะโซลินมีรอไปส่ง
มึงติดลบแน่มึงติดลบแน่
โดนยาว
ติดลบแน่กูมึงติดลบ
พี่โบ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 
มามา
กินมาน้องเจ็ดแปดห้าน้อง
สอนอเลยเหรอ
บอกว่าขับมารถบอกว่าขับมารถเออ
เฮ้ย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 
พี่โบเราต้องบอกตำรวจว่าอะไรพี่
มันเราว่าขโมยรถไงเมื่อกี้เราโพสต์แล้วไงมันบอกห้ามพาวไง
เออเออไปไป
มันโพสให้มันโพสทวิตเหรอ
มันเป็นคนโพสต์ทวิตไง
ว่าแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้เนินไหวอ่ะ
แล้วจุดสิบมันมีใครจะขายป่ะนะ
เหลี่ยมหนาเจอหนักกว่า อันนี้ผมไม่รู้เนินว่ะ
เนี่ยถ้าพี่อยาก
เอ้ยเอ้ยฟังฟังรถสี่ใครถือมึงเข้าไปในคุกดิ
airdrop ไอสัตว์มึงรถสี่ บอกมันก่อน airdrop ก่อน ตำรวจครับขโมยรถครับ
ขโมยรถเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับขโมยขโมยเบนซ์นะครับตอนแรกมีน้องโพสไปแล้วเขาว่าห้ามพาว
ครับใช่ครับ
ก็เรียกหมอ
ชุบเองเลยก็ได้ลูกไม่เป็นไร
อะไรนะพี่
เอาเข้าไปชุบเองข้างในเลยก็ได้ครับ ผู้เสียหายท่านไหนครับ
ผมครับรถประมูลผมครับ
อ่าเข้าไปข้างในเลยครับผู้เสียหายเชิญเข้าไปเลยครับ
ไปเข้าทุกคนออก
เขาเขาอาจจะ
มาเช็คในตัวเขาอะนะครับ
อันนี้อะไรเกต
ว่าไงครับพี่
อันนี้อะไรอ่ะทำไมคนเต็มหน้าสนาม
ฮัลโหลครับขออนุญาตตัวประชาชน
เขาไปทำงานดำอ่ะคนตัวเขาเลยนะ
เขาว่าโดนขโมยรถแล้วก็ไปทำงานดำมาครับ
ครับไปคนตัวเขาได้ฝากคนตัวเขาได้เผื่อมีเคสอะไร ครับ
พ่อปะโบ
คนที่
ได้พี่
ลืมค้นตัวเขานะ แจ้งว่าเอารถไปทำงานดำ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ โอ้โห แคปสิบเมตร แคปยี่สิบเมตร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่พูด
เก้าเมตร
ไปก่อน
ขารายใหญ่ปะเนี่ย
ก่อน
น่าจะอันดับต้นๆของเมืองสตาร์ทาวน์เนี่ย
จะเรียบ
ตลอด
ไม่เข้านะพี่
แคปหลักฐานเก็บไว้ครับ
อ่าต้องรอเปล่า
ครับ บอกบอกบอกก็มีบอกของงานดำแล้วก็ขโมยรถด้วยครับ
คุณผู้ชายอยู่ไหมครับ
ขออนุญาตยืนนะครับ
ผู้เสียหายคือคนข้างในใช่ไหมครับขโมยรถ
คุณผู้ชายอยู่ไหมครับ
ที่ผมโดนขโมย
ฮัลโหลครับคุณผู้ชายอยู่ไหมครับ
น่าจะมือ <laughs> มือร้อยปะนัน
ฮัลโหลคุณผู้ชายอยู่ไหมครับ
เอ้ยถ้าถ้าไม่อยู่ก็ทำคดีไปเลย
ฮัลโหลคุณผู้ชายอยู่ไหมครับ
ตำรวจยังตกใจอ่ะพี่เลิฟครับโฟกนะจู นะจู
ผู้ต้องหาใส่เสื้อลายอ่ะ
รอรอครับมาแล้วครับ
คุณผู้ชายอยู่ไหมโอเค เคสของคุณผู้ชายเคสนี้นะครับ จะเป็นเคสขโมยรถเนาะ
ครับ
พอดีผู้เสียหายเขาแจ้งมานะครับว่าคุณผู้ชายขโมยรถเขามานะครับ
ครับผมครับผม
อ่าแล้วก็มีการทำผิดเรื่องงานดิบเอ้ยเรื่องงานดำด้วยนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตดำเนินคดีเลยนะครับ
ครับผม
พี่
โอเค
ผมแคปผิดจอว่ะ
โอ้
แต่ผมเอาแคปใส่กลับมาช่องผมแล้ว ดึงดึงแล้วอ่ะดึงเขามาแล้ว
ดึงแล้วมันอยู่ในตู้นะมันไม่ได้เข้าตัวเองนะ
อ๋ออ่ะนั่นแหละครับนั่นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะ ทำดำเนินคดีเลยครับว่าเขามีอะไรบ้างแล้วก็ รวม
ขโมยรถ
ขโมยรถด้วยใช่
แคบยี่สิบ โอ้กี่บาทนะครับ
คำนวณเลยครับคำนวณเลย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
แคบยัดได้มากกว่านี้กูแม่งยัดเร็วๆอะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับแคบสิบเก้าเมตรขโมยรถนะครับ เก้าสิบเก้า
อย่าโดนกูยาวๆเดี๋ยวกูลากมึงออกคุกอีกมึงอย่าแหกคุกอีก
นะครับ
กูจะเอามึงออกคุกอีกเรื่อย
มีอื่นไหม มีแค่แคป
เรื่อย
แค่แคปครับสิบเก้าเมตร
อุ้มใส่
อุ้มเขาใส่บินครับแล้วก็อันนี้ประกันเวลาเรื่องแคปด้วยไหมครับ ฮัลโหลคุณผู้ชาย
ไม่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 
จำคุกหมดเลยเนาะ
ครับผม
ไม่ประกันเนาะโอเค
ห้าสิบนาที
พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันนบีในทุกๆอย่างที่พวกเรายังมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ทำให้เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตที่ทำให้แม่งกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันนบีในทุกๆอย่างที่